สวัสดีค่ะ ตอบคำถามนะคะ มีน้องคนหนึ่งถามมาจากเมืองไทยว่า ป้าคะ ถ้าสามีหนูไปทำงานที่ไต้หวัน แล้วเขามีคนอื่น บังเอิญหนูไปรู้ หนูควรจะทำยังไงดีคะ ป้าก็เลยถามกลับไปว่า แล้วหนูบอกเขาหรือยังคะ ว่าหนูรู้แล้วว่าเขามีคนอื่น บังบังเอิญโชคดีที่น้องยังไม่ได้บอกสามีนะคะ ว่าน่ะน้องรู้แล้ว เพราะว่า สิ่งที่น้องเห็นคือผู้หญิงคนนั้นอยู่กับสามีตัวเองแล้วก็โพสต์รูปลงโซเชียลนะคะ ว่าเอ้ยนี่อยู่กับแฟนนู่นนี่นั่น แต่บังเอิญแฟนผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นสามีของน้องคนนี้ เหตุการณ์มันก็เลย ทำให้น้องได้รู้ว่าสามีมีคนอื่นนะคะ ป้าอยากจะบอกน้องที่อยู่เมืองไทยนะคะว่า หนูอย่าเพิ่งบอกสามีว่าหนูรู้แล้วนะคะ น้องมีลูก สิ่งที่หนูต้องคิดให้ดีที่สุดก็คือ อย่าเพิ่งหาพ่อใหม่ให้ลูก หรือว่าอย่าเพิ่งให้สามีมีโอกาสไปมีแม่ใหม่ให้ลูก คือเราอยู่เมืองไทยเราพูดอะไรมากตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ นะคะทำตัวปกติที่สุดทำเป็นหูหนวกตาบอดอะค่ะ มันอาจจะทำใจยากนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากเสียคนที่รักไป เราต้องทำให้ได้ค่ะ ไปแนะนำว่า หนูก็ทำตัวปกติ โทรหาปกตินะคะ แล้วก็ไม่ต้องประชดประชัน เวลาที่โทรไม่ติด หรือว่าเขาไม่รับ หรือว่าเขาไม่ว่าง หรือว่าเขาโกหกอะไรก็แล้วแต่ หนูไม่ต้องไปโต้ตอบหรือว่าถกเถียง เพราะความห่างไกลอ่ะ มันจะทำความทำให้ความรักน่ะจืดจางอยู่แล้ว แต่ว่า ทุกคนมาที่นี่ก็คือเพื่อมาเพื่อจะสร้างตัวเอง มาเพื่อสร้างครอบครัวถูกไหมคะ คือเราต้องคิดถึงตอนที่ทำเรื่องมา มันลำบากแค่ไหน เขาต้องรอนานแค่ไหนถึงได้มา แล้วพอเขาได้มาแล้ว เรายังไม่ได้เงินคืนเลย ยังไม่ได้ทุนคืนเลย แล้วเราไปประชดประชันทะเลาะนู่นนี่นั่น เงินก็ไม่ได้ สามีก็หายนะคะ สิ่งที่ต้องทำทุกวันก็คือหนูโทรหาปกตินะคะ โทรหาแฟนอะปกติ แล้วก็ ถ่ายรูปพัฒนาการของลูกของเราที่มีกับเขาอะ ให้เขาดูทุกวัน ให้เขาเห็นว่าเขามีลูกนะ เราไม่ต้องไปร้องขอนะคะ หรือว่าไม่ต้องไปพูดว่าเอออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น อย่าทำให้เขารู้ว่าเรารู้ว่าเขามีคนที่สามนั่นแหละ ทำตัวปกติเลยทำเหมือนเราไม่รู้เรื่อง นะคะ แล้วก็เอาวันนี้ลูกทำการบ้านนะ ถ้าสมมติว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ ลูกทำการบ้าน ลูกเรียนถึงตอนนี้แล้วนะ ลูกเราเรียนเก่งแค่ไหน ฉันสอนลูกยังไงนะคะ วันนี้ลูกกินอะไร คือให้เขารู้ว่าคนที่บ้านยังรอเขาอยู่นะ ไม่ว่าเขาจะมานานกี่ปีสองปีสามปีหรือว่ากี่ปีก็ตามนะคะ คือคนที่บ้านครอบครัวที่บ้านยังรอเขาอยู่ทุกวัน นะคะให้เขามีกำลังใจแล้วการที่มาใช้แรงงานที่นี่นะคะเหนื่อย ป้าบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก ต้องอดทนกับคำบ่นด่าของหัวหน้าแล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกสิ่งที่คนมาใช้แรงงานที่นี่ต้องการคือกำลังใจแล้วกำลังใจที่ดีที่สุดคือจากลูกจากเมียไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม นะคะให้กำลังใจเขาเราก็ส่งข้อความมา ไม่งั้นก็โทรหาบอกเออพี่เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมอดทนหน่อยนะเพื่อครอบครัว แล้วก็ เวลาเขาส่งเงินกลับบ้านแล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่าเราจ่ายค่าอะไรอะไรต่อมีอะไรไปบ้างแล้วก็เหลือนี้เท่าไหร่อะไรนู่นนี่นั่นนะคะทำตัวปกติเลยนะคะสิ่งที่ไปแนะนำคือแบบนี้นะคะ ทำให้ได้มันอาจจะยาก มันอาจจะยากแต่ถ้าน้องไม่อยากเสียสามีไปคือน้องต้องทำแบบนี้เลย ไปมีเคสหนึ่งก็คือเด็กในหมู่บ้านนะคะก็คือสามีมาไต้หวันนี่แหละเสร็จแล้ว ผู้ชายป้าเอก็รู้จักผู้หญิงป้าเอก็รู้จักนะคะ ป้าเอจะไม่ขอออกชื่อนะคะเพราะว่ามันเป็นเด็กในบ้านในหมู่บ้านนะคะ น้องมาไต้หวันแล้วสามีเอ้ยเมียเนี่ยภรรยาเนี่ยก็อยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูกไป แล้ว แต่สมัยก่อนที่มากันเนี่ยโซเชียลมันยังไม่มี แต่ก็รู้แหละเมียที่บ้านก็รู้แหละว่าผู้ชายสามีตัวเองเนี่ยมีคนอื่นเพราะว่าเงินส่งน้อยลงเข้าใจใช่ไหมคะเงินจะส่งน้อยกว่าเดิมแล้วก็บอกกับเมียไปว่าเอ้ยไม่ค่อยมีโอนู่นนี่นั่นแต่ว่ามีผู้หญิงอื่น แล้วน้องผู้หญิงเนี่ยก็เลยปรึกษาไปว่าทำยังไงดีไปก็บอกน้องไปว่าทำเป็นไม่รู้เรื่อง แล้วก็ให้เขาส่งเงินปกติส่งเงินคือเขามีเท่าไหร่ก็ให้ส่งเท่านั้นนั่นแหละ เออ เธอก็จะยังเหลือสามีของตัวเองอยู่นะคะ ก็ใช่ค่ะก็ทำปกติน้องผู้ชายป้าเอก็รู้จักป้าเอก็เตือนเตือนไปว่าเออ ป้าเข้าใจว่ามาที่นี่มันเหงา ทุกคนเหงาเพราะว่าสองปีสามปีน่ะเธอจะไม่ให้เขามีใครเลยมันก็มันก็ยากถูกไหมคะ เหงาไม่เป็นไรแต่อย่าทิ้งคนที่บ้าน คุณเหงาคุณจะมีใครไม่เป็นไรแต่อย่าทิ้งคนที่บ้านเพราะว่า คนที่บ้านที่ทำเรื่องให้มาด้วยกันเนี่ยให้มาเพื่อมาหาเงินมาสร้างตัวมาสร้างอนาคตน่ะ คือเพราะเราไม่มีเราถึงส่งสามีมาให้ทำงานให้หาเงินถูกไหมคะ นั่นแหละ แล้วน้องผู้ชายคนนี้ก็ถึงเวลาครบแท็กครบสัญญาก็ไม่ได้พาผู้หญิงใหม่กลับบ้านด้วยก็คือตัวเองก็กลับไปอยู่กับลูกกับเมียปกตินะคะ สิ่งที่น้องผู้หญิงคนนั้นทำก็คือ อดทนทำเป็นไม่รู้เรื่อง ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไต้หวันรู้แต่ว่าสามีส่งเงินให้ให้ทุกเดือน นะคะ พอครบสัญญาก็กลับบ้านก็มีครอบครัวแล้วก็ไม่ยอมให้สามีมาอีก ก็แค่นั้นเราก็ได้สามีคืนได้เงินด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างที่ใกล้ตัวที่ไปเห็นนะ ก็คืออยากจะแนะนำแบบนี้เป็นคำถามที่แบบน่าเป็นห่วง เพราะว่าสังคมที่นี่ความต้องการความเหงาของคนเรามันไม่เข้าใครออกใคร ถ้าพูดแบบอ่าหยาบๆเลยเหมือนกับอ่ารายการของนันเนกก็จะเป็นบอกความหงี่ความเหงานั่นแหละ มันไม่เข้าใครออกใครนะคะ แต่ว่าเราต้องทำเป็นหูหนวกตาบอดบ้างว่าเอ้ยไม่รู้ไม่เห็นอะไรบ้าง เราจะยังเหลือสามีสำหรับเคสที่เสียสามีก็มีค่ะ อย่างของป้าเอ เอาแบบใกล้ๆตัวเลย น้องชายป้าเอเอง คือป้าเอเป็นคนโคราชนะคะ เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกัน แล้วน้องชายกับน้องสะใภ้ น้องสะใภ้คือให้น้องชายป้าเอมาไต้หวัน มาไต้หวันแล้วนิสัยของผู้ชายถูกไหม คือความไกล น้องป้าเอไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ แต่ว่าผู้หญิงก็คือเข้ามาหา เข้ามาหาแบบง่ายๆไง ผู้ชายใช่ไหม ใครให้ก็ต้องเอา ไม่เอามาเสียศักดิ์ศรี อันนี้พูดแบบหยาบๆเลยนะคะ แล้วน้องชายป้าเอเนี่ยก็มีผู้หญิงอื่นที่นี่แหละ แล้วป้าเอก็จะสอนเสมอว่ามาได้มีได้แต่อย่าให้คนที่บ้านเสียใจ เงินก็ต้องส่งปกติ แล้วลูกเมียที่บ้านก็ต้องโทรถามปกตินะคะ ป้าเอก็สอนน้องแบบนี้ เพราะว่าจะบอกมันว่าเอ้ยอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้นะเออมันความเป็นมนุษย์อะความเป็นคนอะเออมันห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้หรอกจริงๆ ถึงว่าคุณจะสำนึกดีถึงถึงคุณจะนับถือศาสนาพุทธหรือว่าคุณจะเคร่งขนาดไหน การที่จะไม่เผลอใจเนี่ยมันยากนะคะ ป้าเอก็บอกน้องแบบนี้ น้องก็พยายามทำให้ดีที่สุดแหละ แต่ว่าบังเอิญว่าน้องสะใภ้ที่เมืองไทยก็รู้ว่า ว่าน้องชายป้าเอเนี่ยมีคนอื่นนะคะ มีคนอื่น เสร็จแล้วน้องสะใภ้ทำไงรู้ไหม ก็มีผัวใหม่เลย เออ <laughs> มีผัวใหม่เลยนะคะ ก็คือบอกกับชาวบ้านชาวบ้านว่าก็เอากับคนอื่น คือเขาเป็นคนอีสานเนาะ เขาก็จะพูดแรง เขาก็บอกว่า เขาก็จะเอากับคนอื่น รอให้ผัวกลับมา เขาพูดคำนี้นะคะ คือไปอยู่กับคนอื่น ไปมีอะไรกับคนอื่น รอให้ผัวกลับมา แล้วคุณคิดว่าผู้ชายเขาจะกลับมาไหมคะ ไม่มีทางถูกไหมคะ สิ่งที่ตามมาก็คือเลิกลาหย่าร้าง หย่าร้างกันไป แล้วก็ลูกก็กำพร้า ก็แค่นั้น แต่บังเอิญโชคดีที่เด็กๆ หลานๆของเปเนี่ยเขาโตแล้ว เขาก็คือเข้าใจว่า เออ พ่อไปทางแม่ไปทางไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็ยังมีครอบครัวที่แบบ เออ อบอุ่นนะคะ นี่คือตัวอย่างของคนที่ไม่เสียสามีที่ไต้หวัน และคนที่เสียสามีที่ไต้หวัน ก็อยากให้เป็น บทเรียนให้กับคนที่อยู่เมืองไทยที่ไม่รู้ว่าสามีตัวเองมา มาที่นี่แล้วเจออะไรบ้าง แล้วเป็นยังไงนะคะ คือถ้าเราเราต้องการอะสรุปเลยคือ ถ้าเราต้องการสามีเรากลับไปเหมือนเดิม เราต้องเป็นคนดีให้เขาเห็น ให้เขาแพ้ให้เขายอมนะคะ อย่าประชด ถ้างั้นคุณจะไม่ได้คืนทั้งสามีแล้วก็เงิน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนที่สามีมาไต้หวัน แล้วเจอปัญหาแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ